สวัสดีครับอยู่กับคุณครูณสึณัฐพลกิจจาธนากรในสาระเศรษฐศาสตร์ครับเราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่1สินค้าและบริการในชีวิตประจำวัน โดยเรื่องที่เราจะมาเรียนกันคือเรื่องผลของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ส 3.1 เข้าใจและสามารถบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและการบริโภคการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ารวมทั้งเข้าใจหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพ ตัวชี้วัดส 3.1 ป 2/1 ครับระบุทรัพยากรที่นำมาผลิตสินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยจุดประสงค์ในการเรียนรู้เนี่ยต้องบอกนักเรียนเลยข้อแรกเนาะเราจะต้องระบุทรัพยากรที่หลากหลายนะครับในการนำมาผลิตสินค้าและก็บริการด้วย2ครับนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ผลนะครับของการใช้ทรัพยากรที่หลากหลายในการผลิตสินค้าและก็บริการ3ครับ ตระหนักครับเรื่องนี้สำคัญเนาะตระหนักและเห็นความสำคัญในการนำทรัพยากรทดแทนมาใช้แทนวัสดุหลักเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เราจะมาเรียนอะไรกันบ้างก็ต้องบอกนักเรียนเลยนะครับว่าบทเรียนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าบางครั้งของเหมือนเหมือนกันเก้าอี้เหมือนกันโต๊ะเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะทำมาจากวัตถุดิบที่แตกต่างกัน และเราจะเลือกวัตถุดิบไหนดี แต่ละวัตถุดิบนั้นอาจจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน บางวัตถุดิบแข็งแรงแต่บางวัตถุดิบรักโลกแล้วเราจะเลือกอะไรดีเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นครับครูจะชวนนะครับนักเรียนไปดูโต๊ะแล้วก็เก้าอี้แบบต่างๆเนาะถึงแม้จะเป็นโต๊ะและเก้าอี้เหมือนกันเนี่ย แต่ทำมาจากวัตถุดิบที่ต่างกันไปดูกันเลยครับ เรานะครับจะเห็นโต๊ะและก็เก้าอี้ทั้งหมด4รูปแบบด้วยกันนะครับ โต๊ะและเก้าอี้ต่างๆทำมาจากวัสดุใดบ้างไหนลองบอกครูซิ ภาพที่1ทำมาจากไม้ถูกต้องครับ ภาพที่2ทำมาจากหินอ่อนนะครับทำมาจากหิน ภาพที่3ทำมาจากเหล็ก และภาพที่4นั้นทำมาจากอะไรลูก พลาสติก นักเรียนเคยเห็นไหมลูก การนำวัตถุดิบอื่นๆมาทำโต๊ะและก็เก้าอี้ อะไรนะ หนังนักเรียนบอกว่านักเรียนเคยเห็นการใช้หนังมาบุเก้าอี้ถูกไหมเห็นอะไรอีก อะไรนะ เม็ดโฟมเป็นแบบเก้าอี้แบบ bean bag เห็นอะไรอีก บางทีเราเห็นเนาะโต๊ะเก้าอี้ที่ทำมาจากคริสตัลมาจากแก้วก็มีเนาะสำหรับร้านค้าหรือร้านเพชรต่างๆที่เขาทำกันโอเคเราสามารถใช้วัตถุดิบได้หลากหลายมากๆเลยเนาะในการผลิตโต๊ะและเก้าอี้ เพราะเหตุใดครับต้องมีการผลิตสินค้าชนิดเดียวกันโดยใช้ทรัพยากรที่หลากหลาย อะไรนะ บางครั้งเนาะ โต๊ะหินก็อาจจะเหมาะ กับบ้านที่ต้องการความแข็งแรงหรือตั้งอยู่กลางแดดใช่ไหม ในขณะที่โต๊ะพลาสติกก็อาจจะเหมาะกับการอะไร การที่เราต้องเคลื่อนย้ายใช่ไหมเพราะมันเบาเก็บง่ายหรือนะครับโต๊ะที่ทำมาจากโลหะก็อาจจะเหมาะนะครับกับ ร้านกาแฟร้านค้าที่ต้องการเก้าอี้ที่มีความแข็งแรงคงทนสวยงามนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อให้เหมาะกับสภาพการใช้งานลูกเราจึงต้องเลือกวัสดุเนาะ ที่นำมาผลิตสินค้านะครับก็คือโต๊ะเก้าอี้เนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยนะครับเราในปัจจุบันเราต้องคำนึงถึงการ รักโลกใช่ไหมเราก็อาจจะใช้ โต๊ะที่ทำมาจากอะไรพลาสติกรีไซเคิลนะครับก็เป็นการช่วยโลกในทางอ้อมได้ด้วยนักเรียนนะครับก็คงจะเห็นแล้วเนาะว่าสินค้าเหมือนกันเนี่ยบางครั้งเขาก็ใช้วัสดุที่แตกต่างกันเนาะเพื่อความเหมาะสมเนาะนักเรียนก็ลองไปสังเกตนะครับ สินค้าอื่นๆเนาะนอกจากโต๊ะกับเก้าอี้เนี่ยมีอะไรอีกสมมุติว่าเป็นเตียงเตียงมีทำมาจากอะไรบ้าง นะครับหมอนที่เรานอนเนี่ยก็อาจจะทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันเนาะลองไปสังเกตดูครับจากนั้นนะครับนักเรียนลองไปศึกษาเรื่องผลของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่มีความหลากหลายเนาะในหนังสือแบบเรียนที่มีคุณภาพอัดแน่นจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว.นะครับครูให้เวลานักเรียน5นาทีแล้วกลับมาเจอกันจ้า5นาทีผ่านไปนักเรียนคงจะเห็นนะครับผลของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายเนาะว่าเราสามารถใช้วัสดุแตกต่างกันมาผลิตสินค้าชนิดเดียวกันที่มีประโยชน์มีฟังก์ชันเดียวกันเนาะแต่โอ้โหเราอาจจะใช้วัสดุได้มากมายไปเจออะไรมาบ้างบอกครูซิ อะไรนะขวดน้ำสมมติขวดน้ำมีทำมาจากอะไรได้บ้างเหล็กก็มีใช่ไหมแก้วมีไหมมีขวดน้ำพลาสติกมีไหมมีเห็นไหมโอเคเพราะฉะนั้นครับในการผลิตสินค้าและบริการเนาะผู้ผลิตสามารถเลือกวัสดุนะครับได้หลากหลายเลยนะครับ ตู้โต๊ะเก้าอี้เนี่ยปัจจุบันนี้เขานิยมใช้อะไรเป็นหลักลองนึกดูที่บ้านเราก็ได้ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยใช้อะไรส่วนใหญ่ใช้ไม้เนาะแต่แน่นอนไม้ลดลงไหมปัจจุบัน นะป่าไม้ถูกตัดทำลายเยอะเนาะก็ลดลงทำให้ ตู้ไม้แพงขึ้นราคาสูงเพราะไม้หายาก ดังนั้นคนในปัจจุบันก็อาจจะใช้อย่างอื่นมาทำตู้เสื้อผ้าแทน ใช่ไหมครับเพื่อให้ราคาถูกลงประหยัดขึ้นใช่ไหมเช่นอาจจะใช้ผ้าใช้ผ้าใบใช้พลาสติก นะครับมาใช้ทำตู้เสื้อผ้าก็ได้เนาะ การใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายเนี่ยจะทำให้สินค้านะครับหลายชนิดที่เราเลือกใช้ได้เนี่ยมีราคาแล้วก็คุณภาพที่ต่างกันด้วย ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่พูดถึงสิ่งนี้ไม่ได้เลยลูกคือ เทคโนโลยีการผลิตครับ แน่นอนนะครับในปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในการผลิตแทนแรงงานคน ดังนั้นเราจะเห็นว่าบางครั้งนะครับการขึ้นรูปพลาสติกก็ทำได้ง่ายขึ้น การใช้วัสดุนะครับในการสังเคราะห์ขึ้นมาที่มนุษย์คิดขึ้นมาใหม่ๆก็ทำได้ง่ายขึ้นเพราะเรามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนาะสมัยก่อนการประกอบตู้เสื้อผ้าสักตู้หนึ่งเนี่ย เราอาจจะต้องใช้คนทำเนาะ 2-3 วันเสร็จ แต่เดี๋ยวนี้เราใช้เครื่องจักรทำตู้เสื้อผ้าที่ทำมาจากพลาสติกเนี่ย ในเวลา1นาทีเนี่ยอาจจะเสร็จแล้ว1ตู้ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีเข้ามามีความสำคัญครับ การใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายเนี่ยจึงมีประโยชน์อะไรบ้างบอกครูซิมี3ข้อ1มีอะไรลูก มีสินค้าที่หลากหลายชนิดเนาะแล้วก็สามารถเลือกใช้งานได้อย่างเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม มีอะไรอีกลูก2ครับการใช้ทรัพยากรชนิดอื่นแทนทรัพยากรที่หายากทำให้สินค้าราคาถูกลง และ3ลูกสินค้ามีหลายราคาขึ้นอยู่กับทรัพยากรและกระบวนการที่เรามาใช้ในการผลิตครับ ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนลองสังเกตภาพนะครับนักเรียนเห็นภาพอะไรลองบอกครูซิ อะไรนะ ไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้ บ้านไม้ เตียงไม้ นักเรียนเห็นนะครับ เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านที่ทำมาจากไม้รวมถึงบ้านไม้ถูกไหมครับ ครูถามต่อไปครับว่า ทรัพยากรหลักครับที่เรานำมาใช้เนี่ยนะในภาพนี้ก็คงจะต้องเป็นอะไรลูก เป็นไม้อาจจะต่างชนิดไม้ก็จริงแต่ว่าใช้ไม้เป็นหลักถูกไหมครับ ต่อมานะครับครูอยากจะถามต่อครับเราเห็นตู้เห็นเตียงเห็นโต๊ะใช่ไหมครับรวมถึงบ้านเนี่ยในปัจจุบันนี้ครับ เราใช้วัสดุอะไรลูกในการใช้ผลิตสิ่งเหล่านี้แทนไม้ได้บ้าง อะไรนะ โต๊ะเก้าอี้ทำมาจากพลาสติกเราเคยเห็นเนาะ บางครั้งเราเห็นตู้ทำมาจากอะไร เหล็ก หรือชั้นวางของจากอลูมิเนียมนะครับบ้านในปัจจุบันก็อาจจะไม่ใช่บ้านไม้ละไม้มีราคาแพงดูแลรักษายากก็อาจจะเป็นบ้านปูน หรือบางทีอาจจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ทำจากเหล็กเลยก็ว่าได้ เพราะเหตุใดลูก จึงต้องมีนะครับการนำทรัพยากรดังกล่าวมาใช้แทนทรัพยากรหลักครับ มีการตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหม ไม้ลดลงพอไม้ลดคนต้องการใช้เยอะเหมือนเดิมทำให้ราคาของไม้สูงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย เราใช้วัสดุอื่นเช่นพลาสติกเนี่ยก็จะช่วยประหยัดและทำให้สินค้าเหล่านั้นถูกจนมีเงินไปทำเรื่องอื่นได้ นักเรียนคิดว่าการใช้ทรัพยากรมาผลิตสินค้าและบริการต่างๆทำให้เกิดผลอย่างไรครับ ยกตัวอย่างการใช้ไม้ก็ทำให้ไม้น้อยลงใช่ไหมครับการใช้เหล็กใช้อลูมิเนียมก็ทำให้อลูมิเนียมลดน้อยลงนะครับการใช้หนัง ก็อาจจะทำให้สัตว์ชนิดนั้นๆเช่นการใช้หนังวัวก็อาจทำให้วัวลดน้อยลงเป็นต้น นักเรียนจะใช้สินค้านะครับจากทรัพยากรอย่างไรให้คุ้มค่าล่ะ แน่นอนนะครับเรามีสินค้า นะครับเรามีตู้เรามีโต๊ะเรามีเก้าอี้อะไรเราก็ดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดีเนาะเช่นไม้เราก็อาจจะทำไม เคลือบทายากันปลวกใช่ไหมครับดูแลเช็ดให้สะอาดไม่ขีดเขียนไม่แกะสลักเนาะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างยาวนานมากขึ้น นอกจากนะครับเฟอร์นิเจอร์แล้วก็บ้านไม้แล้วครูอยากจะชวนไปดูต่อครับอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะทุกคนดื่มน้ำไหมลูกดื่มนมไหมลูก เราใช้อะไรลูก เป็นบรรจุภัณฑ์นะครับ เป็นภาชนะในการดื่มน้ำดื่มนม แก้วถูกต้อง เราเห็นแก้วกี่แบบ3แบบ เป็นแก้วสีสัน แก้วใสๆแล้วก็แก้วที่ดูแข็งแรงมากๆเลยทีเดียว ถามครับ แก้วแบบที่1ลูกเป็นแก้วชนิดอะไรเราเรียกแก้วอะไรลูกแก้วพลาส แก้วพลาสอะไรลูก แก้วพลาสติกเก่งมากนะครับแก้วแบบที่1เป็นแก้วพลาสติกครับทำมาจากอะไรลูกแก้วพลาสติก ก็ทำมาจากเม็ดพลาสติกใช่ไหมขึ้นรูปเนาะแล้วก็ใส่สีมีความสวยงามเนาะแล้วก็แน่นอนนะครับว่า เบานะครับแล้วก็ราคาไม่แพงมาก แก้วแบบที่2ล่ะเป็นแก้วอะไรลูก ก็คือเป็นแก้วที่เป็นแก้วเนาะก็คือแก้วกระเบื้องใส นะครับแล้วไอ้แก้วกระเบื้องใสเนี่ยนะที่แตกได้เนี่ย ทำมาจากวัสดุอะไรลูก ทรายแก้วเขานำทรายแก้วมาขึ้นรูปเป็นแก้วใช่ไหมครับดียังไง ก็เห็นของที่อยู่ในแก้วเนาะ แล้วก็แน่นอน นะครับก็อาจจะรู้สึกว่าพอนึกถึงแก้วก็จะนึกถึงสภาพแก้วที่เป็นแก้วใสนั่นเองนะครับสุดท้ายครับในปัจจุบันนิยมมากนะครับแก้วแบบที่3ครับ เราเรียกว่าแก้ว เก็บอุณหภูมินะครับแก้วเก็บอุณหภูมิทำมาจากอะไรลูกทำไมมันเก็บอุณหภูมิได้ แก้วเก็บอุณหภูมิก็ทำมาจาก stainless steel นะครับ stainless steel เนี่ยมีคุณสมบัติเนาะช่วยเก็บความเย็นบางทีเนี่ยนะครับเราใส่น้ำแข็งนะครับกับน้ำไว้นะครับแล้วก็ไปโรงเรียนลืมแก้วไว้ที่บ้านกลับมาน้ำแข็งยังอยู่เลยเนาะเพราะว่าสามารถเก็บอุณหภูมิได้นั่นเอง ถามต่อครับนักเรียนชอบแก้วแบบไหนนักเรียนก็ลองเลือกของนักเรียนเนาะแต่ถ้าเป็นตัวครูเนี่ยครูเนี่ยก็จะชอบแก้วแบบที่3นั่นเองก็คือแก้วแบบ stainless steel เพราะเก็บอุณหภูมิได้นานเนาะแล้วก็ใส่น้ำได้เยอะเนาะแล้วก็โหถ้าอยากดื่มน้ำเย็น ก็ดื่มนะครับได้ในระยะเวลาที่นานขึ้นหรือน้ำร้อนเองก็ตามก็เก็บอุณหภูมิได้ด้วย นักเรียนคิดว่าแก้วชนิดใดมีราคาถูกที่สุด ถูกที่สุดเนาะเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่าบางครั้งนะครับการใช้เมสติกหลอมขึ้นมาเนี่ยเนาะประหยัดเวลาผลิตได้ทีละเยอะๆนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับแก้วพลาสติกจะมีราคาถูกที่สุดครับ และแก้วชนิดใดราคาแพงที่สุด นะครับถ้าเทียบนะครับจากในรูปนี้เราก็คงเห็นว่าแก้วเก็บอุณหภูมิเนี่ยราคาแพงสุดด้วยวัสดุใช่ไหมที่นำมาใช้ก็คือ stainless steel นะครับคุณสมบัติในการใช้งานหรือบางครั้งเนี่ยก็มีเรื่องของยี่ห้อภาพลักษณ์ต่างๆเข้ามาด้วย นักเรียนคิดว่าการผลิตแก้วจากทรัพยากรการผลิตที่หลากหลาย มีความสำคัญไหมลูก สำคัญมากเพราะอะไรครับ เพราะทำให้เรามีแก้วหลายรูปแบบใช่ไหมครับมีคุณสมบัติต่างกันใส่เครื่องดื่มเนาะสมมติปาร์ตี้กับเพื่อนใช้แบบที่1ก็ได้ นะครับใส่เครื่องดื่มรับแขกผู้ใหญ่แบบที่2อาจจะสุภาพกว่าหรือเปล่า หรือนะครับต้องการที่จะเก็บอุณหภูมิทำงานในระยะเวลาที่ยาวนาน แก้วแบบที่3ก็อาจจะเหมาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเลือกใช้แก้วนะครับจากวัสดุที่มีความหลากหลายให้เหมาะ กับเวลาและโอกาสด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาอีกหนึ่งกิจกรรมครับครูอยากจะชวนนักเรียนมาวิเคราะห์ครับประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายนักเรียน ทำแผนภาพความคิดของนักเรียนมาก่อนเนาะโดยตรงกลางของแผนภาพความคิดเขียนว่าอะไรประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายว่ามีประโยชน์อะไรเมื่อกี้แอบบอกไป3ข้อแล้วด้วยซ้ำใช่ไหมนักเรียนครูให้เวลานักเรียน5นาทีไปทำแผนภาพนี้มาครับ สำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วลองเอามาเทียบกับของครูเนาะถ้าข้อไหนไม่เหมือนนะครับเติมเพิ่มไป ข้อไหนแตกต่างดูว่าเหมาะสมไหมถูกไหมนะครับเก่งมากเลยสำหรับคนที่ทำครูชื่นชมนะครับสำหรับประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายข้อแรกเลยครับนักเรียน ก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยมีสินค้าที่หลากหลายรูปแบบเนาะเพราะคนแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการที่ต่างกันมีวาระกิจกรรมโอกาสในการใช้นะครับ สินค้าเหล่านั้นที่ต่างกันวัสดุจึงต้องหลากหลาย ต่อมานะครับมีหลากหลายราคาให้เราเลือกเนาะบางครั้งนะครับถ้าเรานะครับต้องการที่จะ ดื่มน้ำหิวน้ำแล้วดื่มน้ำนะครับใช้ฟังก์ชันนะครับของแก้วน้ำเนี่ยเราก็อาจจะเลือกใช้แก้วพลาสติก แต่บางครั้งเราอาจจะแบบเฮ้ยอยากถือแก้วแล้วรู้สึกหรูหราขึ้นมานิดนึงอยากให้มันเก็บความเย็นให้ได้ด้วยเก็บรสชาติได้ด้วยนะครับเราก็อาจจะต้องเลือกใช้แก้วที่ทำมาจากสแตนเลสหรือแก้วเก็บอุณหภูมิเป็นต้น นะครับ แก้ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรการผลิต สมมุติบอกว่าโห ต้นไม้เนี่ยเหลือน้อยไม้ราคาแพงมากโอ้โห ถ้ารอนะครับที่จะใช้โต๊ะเก้าอี้ที่ทำจากไม้เนี่ย โหกว่าจะเก็บเงินได้เนาะ ยาวนานดังนั้นการที่มีโต๊ะเก้าอี้ที่ทำจากพลาสติก ที่ถูกลงมาเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยสามารถนะครับใช้นะครับ สินค้าเหล่านั้นได้อย่างเร็วขึ้นแก้ปัญหาความขาดแคลนได้ด้วยและ ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ตามคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการใช้งานกับกาลเทศะด้วยเช่นเดียวกันและนี่แหละลูกคือประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายครับ อีกหนึ่งกิจกรรมครับครูอยากจะชวนนักเรียนมาวิเคราะห์ถึงผลกระทบเนาะแน่นอนเรานำมาใช้แล้วมันก็ต้องมีผลกระทบเนาะ ผลกระทบของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายครับ ในด้านทรัพยากรครับมีผลกระทบอะไรลองบอกครูซิ ทรัพยากรก็ถูกนำมาใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อลดลงแล้วทำไงล่ะทุกคนก็ต้องการใช้ทุกประเทศต้องการใช้ก็เกิดการแย่งชิงทรัพยากรกัน พอแย่งชิงกันเนาะทำยังไงล่ะทีนี้ก็เลยโอ้โหคนก็มีมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับ overpopulation คนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นทรัพยากรก็ถูกทำลายแล้วก็ถูกบุกรุกมากขึ้นเช่นเดียวกัน ต่อมาครับด้านสิ่งแวดล้อมล่ะ ผลกระทบการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลายด้านสิ่งแวดล้อมข้อแรกเลยนะก็คือ เกิดมลภาวะจากการผลิตเนาะยกตัวอย่างในปัจจุบันมีการใช้พลาสติกเพราะมันง่ายสะดวกแต่แน่นอนพลาสติกก็นำมาซึ่งมลภาวะไม่ว่าจะเป็นจากกระบวนการผลิตใช่ไหมครับหรือจากการใช้เสร็จแล้วแล้วกลายเป็นขยะก็กลายเป็น มลภาวะได้ด้วยเกิดแหล่งเสื่อมโทรมด้านสิ่งแวดล้อมป่าไม้ถูกทำลายใช่ไหมครับ สัตว์ป่าบางชนิดที่ถูกนำมาผลิตเนาะหนังของสัตว์บางชนิดก็ แน่นอนนะครับ ถูกทำลายไปด้วยเกิดภาวะโลกร้อน global warming ปริมาณขยะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนรวมถึงสภาพแวดล้อมดั้งเดิมเนาะก็ถูกทำลายไปด้วยและนี่แหละครับคือการวิเคราะห์ผลกระทบของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลาย เมื่อนักเรียนรู้แล้วครับครูอยากจะชวนนักเรียนครับมาประเมินค่าบทเรียนนี้ผ่านคำถามนี้เลยแล้วกันนะครับคำถามมีอยู่ว่า นักเรียนจะเลือกใช้สินค้าและบริการอย่างไรให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนาะ eco friendly เนาะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเกิดประโยชน์คุ้มค่ามากที่สุดครับเลือกอะไรล่ะ แน่นอนบางครั้งก็อาจจะมีเครื่องหมายรับรองใช่ไหมครับหรืออาจจะมีกระบวนการผลิตบอกเราเนาะอันนี้ก็เราก็คงจะเลือกเนาะแล้วเราก็คงไม่เลือกแบบพลาสติกที่เป็น single use เนาะใช้ครั้งเดียวแล้วเป็นขยะอันนี้เราไม่ใช้เนาะเราอาจจะใช้ซ้ำใช้ได้หลายๆครั้งนะครับดังนั้นนะครับเราจะเลือกใช้สินค้าและบริการที่ไม่ทำลายทรัพยากร นะครับใช้ถุงผ้าง่ายๆเลยถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเนาะ ทางเดียวกันไปด้วยกันใช้รถประจำทางรถสาธารณะนะครับแทนรถส่วนตัวเพื่อลดมลพิษนะครับทางอากาศได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าหน่วยงานนะครับหลายๆหน่วยงานก็ให้ความสำคัญรวมถึงในปัจจุบันนี้ผู้คนที่รักโลกเนาะเป็น Green Customer เนาะเป็นคนที่แบบเฮ้ยฉันอยากใช้สินค้าโลกเขียวสินค้าที่เป็น Eco Friendly มิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มากขึ้นนักเรียนเป็นคนรุ่นใหม่เนาะนักเรียนเริ่มต้นง่ายๆด้วยการปฏิเสธถุงพลาสติกและเอาถุงผ้าไปง่ายที่สุดเลย อีกหนึ่งคำถามครับ นับวันครับทรัพยากรที่นำมาผลิตสินค้ายิ่งมีจำนวนลดลงนักเรียนจะใช้สินค้าและบริการที่มีอยู่ให้คุ้มค่าอย่างไรบ้าง ทรัพยากรหลายๆอย่างเนี่ยลดลงไปเราจะทำยังไงดี เราอาจจะใช้ทรัพยากรที่ประหยัดเนาะรวมถึงดูแลรักษานะครับให้คงทนเนาะบางทีเนี่ยเสื้อผ้าขาดก็ปะก็เย็บเนาะไม่ต้องทิ้งนะครับรวมถึงโต๊ะเก้าอี้ในบ้านถ้าซ่อมแซมได้บางทีตอกตะปูตัวเดียวก็ใช้ได้แล้วเนี่ยก็คงจะต้องดูแลรักษาให้คงสภาพเดิมมากที่สุดยืดอายุการใช้งานให้ได้มากที่สุดครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับประเมินค่าความรู้นะครับของบทเรียนนี้ได้แล้วครูอยากจะชวนนักเรียนมาปฏิบัติครับโดยผ่านกิจกรรมนี้ครับ ให้นักเรียนครับแบ่งกลุ่มเนาะ แล้วก็ลองเลือกนะครับทรัพยากรทดแทนที่สามารถใช้แทนวัสดุหลักมา1ชนิดครับ จากนั้นร่วมกันวิเคราะห์สาเหตุผลกระทบพร้อมนำเสนอประโยชน์จากการนำทรัพยากรทดแทนเหล่านั้นมาใช้ นะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะ ไปดูกันเลยครับให้ทำแบบนี้เนาะ นักเรียนลองดูครับ ทรัพยากรทดแทนเนาะในการใช้ทำ โต๊ะเก้าอี้เนาะในที่นี้ก็คือพลาสติกครับ สาเหตุเพราะอะไรทำไมคนถึงใช้พลาสติกกันมากขึ้นในปัจจุบัน อะไรนะป่าไม้ลดลงใช่ไหมในโลกของเราเนี่ยบางทีเนาะความเป็นเมืองการสร้างบ้านเรือนของผู้คนทำให้ป่าไม้ลดลง อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาในการผลิตเนาะ โต๊ะเก้าอี้พลาสติกเนี่ยถูกกว่าราคาของไม้ นะครับดังนั้นเนี่ยคนก็จะซื้อได้ง่ายขึ้นเพราะมันถูกเนาะ แต่แน่นอน มันมีข้อดีก็คือมันเร็วมันถูกแต่มีข้อเสียมีผลกระทบไหมลูก มีผลกระทบผลกระทบก็คืออะไร แน่นอนนะครับไม่ค่อยมีความคงทนแตกหักได้ง่ายเป็นขยะได้ง่ายเนาะ และที่สำคัญเลยพลาสติกเป็นไงลูกย่อยสลายได้ช้านะครับตรงนี้เป็นผลกระทบสำคัญเลยเนาะการย่อยสลายได้ช้า ประโยชน์ล่ะลูก แน่นอนนะครับมีผลกระทบก็ต้องมีประโยชน์ด้วยก็คือช่วยลดการตัดไม้ทำลายป่า นะครับซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิด global warming หรือภาวะโลกร้อนนั่นเองและนี่คือหนึ่งกิจกรรมที่ครูอยากให้นักเรียนปฏิบัติแต่เป็นการปฏิบัติกับเพื่อนเนาะลองไปเลือกนะครับทรัพยากรทดแทนอื่นๆนะครับแล้วเรามาวิเคราะห์ตามตัวอย่างได้เลยครับ หลังจากที่นักเรียนได้ปฏิบัติแล้วครูอยากจะชวนนักเรียนมาสรุปบทเรียนนี้พร้อมๆกันพูดพร้อมๆกันเลยนะ1 2 3การใช้ทรัพยากรในการผลิตสินค้าและบริการที่หลากหลาย มีผลต่อจำนวนคุณภาพราคาสินค้าและบริการ และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆดังนั้นทุกคนควรตระหนักครับ ในการนำทรัพยากรมาใช้ในการผลิต ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด แน่นอน นะครับการใช้ทรัพยากรที่หลากหลายการใช้ทรัพยากรทดแทนแน่นอนมีประโยชน์นะครับแต่ก็มีผลกระทบตามมาด้วยเราต้องวิเคราะห์แล้วเราก็ต้องเลือกนะครับใช้นะครับ สินค้าและบริการต่างๆที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจนมากเกินไปครับเมื่อนักเรียนมีความรู้แล้วสรุปได้แล้วครูอยากจะชวนนักเรียนครับมาเผยแพร่ความรู้ของนักเรียนให้กับคนในสังคมได้รู้ผ่านกิจกรรม เศรษฐีหน้าใหม่ สำหรับกิจกรรมเศรษฐีหน้าใหม่นั้นนะครับครูจะให้นักเรียนครับแบ่งกลุ่ม ร่วมกันเสนอแนวทางในการใช้ทรัพยากรทดแทนที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและนำเสนอแนวคิดผ่านสื่อสังคมออนไลน์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะครับเราจะสังเกตว่าในปัจจุบันนี้นะครับสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับหรือการรณรงค์ลดการใช้พลาสติกนะครับรณรงค์ให้เกิดการ reuse recycle ต่างๆนะครับก็มีความน่าสนใจนะครับ ยกตัวอย่างนะครับหนึ่งธุรกิจอย่างสมมุติถ้าครูเลือกเนาะครูก็จะเลือกธุรกิจ refill นะครับปกติเนี่ยเราจะซื้อแชมพูนะครับซื้อน้ำยาเป็นขวดๆเราก็จะได้ขวดพลาสติกเยอะมากเลยถูกไหมแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถนำขวดเหล่านั้นไป refill เนาะก็คือไปเติมเฉพาะน้ำยาไม่ต้องมีขวดใบใหม่เนาะในห้างต่างๆก็มีนะครับอันนี้เป็นหนึ่งธุรกิจที่ครูรู้สึกว่ามันสุดยอดมากๆในการลดขยะแล้วนักเรียนล่ะมีแนวทางอื่นๆไหมในชุมชนมีการใช้วัสดุธรรมชาติไหมแล้วก็ลองมาเล่าให้เพื่อนในห้องฟังก่อนไอเดียไหนดีไอเดียไหนโดนพร้อมที่จะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่เนี่ยอัดคลิปวิดีโอนะครับแล้วนำไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube Channel ใน Reel หรือใน TikTok ก็ได้นะครับครูเชื่อว่าไอเดียบางทีเนี่ยในพื้นที่หรือท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะมารักษาสิ่งแวดล้อมกลายเป็นวัสดุที่มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์นะครับกับโลกของเราได้ด้วยและนี่คือกิจกรรมเศรษฐีหน้าใหม่ แน่นอนนะครับหลังจากที่นักเรียนเนาะได้เผยแพร่ความรู้ของตัวเองให้กับสังคมได้ผ่านกิจกรรมเศรษฐีหน้าใหม่ไปแล้วเนี่ยครูอยากจะชวนนักเรียนครับประเมินความรู้ผ่านการทำข้อสอบครับโดยข้อแรกถามเราว่า ข้อใดเป็นผลของการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าต้องบอกเลยเนาะว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยกำลังมาเนาะรถยนต์ EV ต่างๆนะครับมันมีประโยชน์อย่างไรครับ1ครับมลพิษทางอากาศลดลง 2. น้ำมันมีราคาแพงขึ้น และก็ 3. ทรัพยากรน้ำมันลดลงนักเรียนคิดดูเนาะในอนาคตคนอาจจะไม่ได้เข้าปั๊มน้ำมันเพื่อไปเติมน้ำมันแล้วถูกไหมแต่จะเข้าไปทำไมชาร์จแบตชาร์จไฟเนาะหรือบางทีเนี่ยปั๊มน้ำมันอาจจะต้องเปลี่ยนสภาพไปเป็นแหล่งจุดพักเนาะเพราะบางทีคนก็ชาร์จไฟที่บ้านได้ถูกไหมครับดังนั้นน้ำมันจะมีราคาแพงขึ้นไหม ไม่แน่นอนเนาะเพราะว่าคนไม่ใช้น้ำมันแล้วคนใช้ไฟฟ้าเนาะทรัพยากรน้ำมันจะลดลงไหม ก็ไม่เนาะเพราะพอคนไม่ใช้น้ำมันทรัพยากรน้ำมันก็จะแบบ อยู่เท่าที่มันอยู่ใช่ไหมครับก็คือไม่ได้ลดลงไปดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเนาะไม่ปล่อย ควันพิษ ทำให้ทำไมลูกตอบข้อไหนดีลูก1 2หรือ3ต้องตอบข้อ1อยู่แล้วทำให้มลพิษทางอากาศเนี่ยลดลงด้วยเพราะนะครับการใช้พลังงานไฟฟ้าแทนพลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยจะไม่ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการของการทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเอง และนี่คือคำตอบครับ อีกหนึ่งข้อครับนักเรียน ผู้ผลิตนะครับควรเลือกใช้ทรัพยากรในการผลิตอย่างไร จึงจะเหมาะสมที่สุด ทำยังไงดีลูก หนึ่งเลยต้องหาของที่มันหายากๆเนาะ ให้ผลตอบแทนน้อยแต่หายากเนาะและแน่นอนต้องทำลายสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมดีเหรอหายากด้วยทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย no แน่เลยใช่ไหมหรือ2ครับหาง่ายๆแล้วกันให้ผลตอบแทนที่มากเนาะแล้วก็ถ้าไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือเลิศ หรือข้อที่3ครับหาง่ายๆเช่นเดียวกัน ให้ผลตอบแทนมากแต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ใครตอบ1ปรบมือ1ครั้ง ใครตอบ2ปรบมือ2ครั้ง อ่ะใครตอบข้อ3ปรบมือ3ครั้ง คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ2เนาะเราต้องหานะครับวัสดุนะครับหรือทรัพยากรในการผลิตเนี่ยที่หาง่ายๆให้ผลตอบแทนที่มากและก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นหลักในการผลิตสินค้าที่ผู้ผลิตเนี่ยควรปฏิบัติ เราเห็นแล้วนะครับว่าเราสามารถใช้วัสดุที่หลากหลายแตกต่างกันได้ในการผลิตสินค้าสักชนิดหนึ่งขึ้นมา เรา จะรักโลกได้มากขึ้น จะทำให้โลกของเราน่าอยู่ได้มากขึ้นถ้าเราเลือกสินค้านะครับที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเราเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ครับ รออะไรสำหรับบทเรียนนี้สวัสดีครับ